วตรง ตามระเบียบพัก แถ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 วตรง
เท้าอยู่กับที่พร้อมยัง จังหวะเดินก่อนจังหวะเดินจะมีซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายพร้อมหน้าเดินซ้ายขวาซ้ายมือหน้าตัวซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอาถูกนะซ้ายขวาซ้าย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 แถวหยุด แถวหยุดคือนิ่งมือหน้าตัวเหมือนเดิมคราวนี้คุณครูจะเพิ่มจังหวะมือใช้มือด้วยมือคราวนี้การใช้มือเนี่ยมันจะสลับข้างกันถ้าเรายกเท้าซ้าย เราก็ใช้มือขวาถ้าเรายกเท้าขวาเราก็ใช้มือซ้ายสลับกันเดี๋ยวจะมาทดลองเอาแบบช้าๆพร้อมเตรียมหน้าเดินซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแถวหยุดแล้วก็วิ่งอยู่กับที่ช้าๆวิ่ง วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวคุณครูขอหนึ่งคลิปวิ่งไปวิ่งห้ามหยุดนะจนกว่าคุณครูจะบอกให้หยุดวิ่งไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเร็ววิ่งไปเพราะวันนี้สนามเราแฉะเราต้องวิ่งในร่มนะครับเร็วเร็ววิ่ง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  วิ่ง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 ยกขาสูงๆคราวนี้วิ่งยกขาสูงๆนะวิ่งยกขาสูงๆยกขาสูงๆวิ่ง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 ยกขาสูงๆแถวหยุด คราวนี้ดูตัวเองก็ดูเท้าตัวเองอยู่ในกรอบเหมือนเดิมไหมถ้ายังไม่อยู่ในกรอบขยับให้ตรงกรอบย่อตัวลงย่อตัวลงให้สุดเลย หนึ่งสองสามกระโดดตัวขึ้น เอาใหม่ไม่พร้อมกันมีพลังเท่าไหร่ปล่อยให้หมด ย่อตัวลงย่อตัวลง เตรียมตัวยังไม่มีสัญญาณเลยรอฟังสัญญาณก่อนหนึ่งสองสามกระโดด เอาใหม่ลง กระโดด คราวนี้เราได้3จังหวะแล้วใช่ไหมให้นักเรียนฟังจังหวะจากคุณครูคุณครูจะบอกว่าเดินก็เดินวิ่งก็วิ่งกระโดดก็กระโดดแบบนี้นะพร้อมยัง ทดสอบแถวตรง ระเบียบพักแถวตรงเต็มตัวหนึ่งสองสามหน้าเดินซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาแขนด้วยนะแขนด้วยนะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายวิ่งวิ่งวิ่ง กระโดดกระโดด แถวหยุด แสดงว่าไม่มีใครล้มนี่แสดงว่าทุกคนรู้จักการทรงตัวที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วแถวตรง ระเบียบพัก แถวตรง เมื่อกี้เราวอร์มไปแล้วคราวนี้เรามายืดส่วนต่างๆของร่างกายเราก่อนพร้อมยังเท้าชิด จูงมือขึ้นสุดมือขวาทางซ้าย ชูไว้ยืดไว้ยืดไว้ขออนุญาตถ่ายก่อนยืดให้ตรงนะใครยืดไม่สุดเดี๋ยวไปดูในยูทูบเอง เดี๋ยวคุณแม่จะคอมเมนต์มาเองโอ้ลูกอีหนูลูกหนูยืดไม่สุดเลยครับคุณครูยืดไว้ยืดไว้ เดี๋ยวแม่ก็จะคอมเมนต์มาเองว่ายืดสุดหรือไม่สุดให้คุณแม่เป็นคนตัดสินโอ้ย ยืดไว้ยืดไว้ ยืดไว้ ยืดไว้ยืดไว้ เดี๋ยวไปดูตัวเองในยูทูบตอนเย็น ยืดไว้ยืดไว้ โอเคแตะไว้แตะไว้ ยังยืดอยู่ยังยืดอยู่ยังไม่ได้เอามือลงเลย ครั้งนี้ยืดแล้วกระโดดพร้อมกัน1 2 3ฮึบ อีกหนึ่งครั้ง1 2 3ฮึบ1 2 3ฮึบโอเคจังหวะต่อไปมาลง นักเรียนจำจังหวะกระโดดตบได้ใช่ไหมเตรียมตัว เตรียมตัวกระโดดตบ10 ครั้งพร้อมนะ1ค้างไว้ก่อนแยกเท้า2 1 2 1 2 1 2ครั้งนี้เอาเร็วๆติดกัน5 ครั้งพร้อมเป็นตัวนับ1 2 3 4 5 6 ครั้งเกินแล้วคุณครูขอกี่ครั้ง5 ครั้งเกินแล้วเดี๋ยวเหนื่อยแถวตรง เนื่องจากอากาศมันร้อนเราต้องพักก่อนพักก่อนให้ทำกิจกรรมต่อไปแต่เราไม่ทำอะไรนะเรายังไม่ได้หาร่างกายเหนื่อยนะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วต่อไป พัก1 นาทีแถวตรง สารระเบียบพักแถวตรงทั้งหมดนั่ง ลูกบอลลูกที่หนึ่งอยู่ซ้ายมือขวามือและก็อยู่ ที่อะไรเข่าใช้เข่านะบางคนใช้หนีบอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่เอาให้ใช้เข่าเพราะอะไรเพราะเราจะได้รู้จักการเกร็งข้อเท้าเกร็งขาตัวเองเผื่อเวลาเราลื่นล้มเนี่ยถ้าขาเราแข็งแรงเราก็พยุงตัวเองได้ นะครับพร้อมนะคุณครูก็จะมีเส้นแบบนี้ให้นักเรียนก็วิ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะวิ่งหรือจะเดิน เดี๋ยวหรือยัง โอเคพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ให้โมครับ ใส่ขาก่อนใส่ขาก่อนแล้วก็โมจับ ไอ้ที่ไปนู้นไอ้ที่ไปสองหลัง ไปนู้นเลยส่งไปเพื่อน ไปออกหลังไปเลยไปนู้นเร็ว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 เต้นเอาไปเร็ว มาถึงว่าส่งเพื่อนเร็ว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  พอแล้วมีก่อนแขนไป แขนอยู่ลูกบอล เอาไว้แขนหนีไป เอาอีกไปเดินให้ถึงก่อนเดินให้ถึงก่อนเดินให้ถึงแล้วตบตบ อีก แขนเอง ไปเลยเดิน โอ้โหหมวยเดินเร็วหมวยเดินอย่างเร็วเลย หมวยเดินอย่างเร็วเร็วกว่าใครเพื่อนเลย ตบตบแขนหมวยขาหมวยขาต่อไปนี่ค่ะหมวยขาต่อข้างหลังอ่ะ เอาอย่าวิ่งไปไหนครับไปต่อข้างหลังไปละ เอายังไปเลยใครพร้อมแล้วไปเลย ไปเร็วเร็วไปเลยใครพร้อมแล้วไปเลยเร็ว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  เร็วเร็วใครพร้อมแล้วไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ส่งเพื่อนหน่อยส่งเพื่อนหน่อยเราส่งเพื่อนหน่อยส่งเพื่อนหน่อย เร็วค่ะเร็วค่ะ ไปเลย แถวแถวค่ะแถวให้ตรงแถว ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนไปเลยเร็ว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  เร็ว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 ส่งให้เพื่อน มีก่อนมีไปนั่ง มีไปนั่งมี หนีบขาหนีบไว้ขาหนีบไว้ ขาหนีบไว้เร็ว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 อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดหนีบมา ขาหนีบขาหนีบไปนี่อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด ใส่ขาด้วยใส่ขาด้วย เร็ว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 อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด เร็ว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 เอาอยู่แล้วถูกแล้วเร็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 ว เอาตรงต่อยเพื่อนตรงต่อยเพื่อน นี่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  เอากลับมาเร็วเร็ว โอเคเก่งมากอย่าให้หลุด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  เอากลับมากลับมาเร็ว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  เร็ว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 เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้ได้ เร็ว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  เอาไปเลยหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยหาได้เลย เตรียมตัว1 2 3เอามาได้เร็วเร็วเร็วเอาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาเร็วอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดวิ่งมา เอาไปเร็ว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  เร็วเร็วอย่าให้หลุดสิอย่าเพิ่งออกมานะเพื่อนให้เพื่อนมาถึงนี้ก่อนเห็นเก่งไหมเนี่ยเห็นเก่งไหมเนี่ย เอาลองให้เพื่อน เอาเร็วแขนเอาเข่าหนีไว้เข่าหนีไว้เอาส่งให้เพื่อนไปนู่นเลยส่งให้เพื่อนอย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะไปต่อเดินหน้าเดินหน้าไปต่อข้างหลัง เอาอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเดินมาเร็วเดินมา เอาเร็วไปทางโน้นทางโน้นห้องเดินมาอยู่ทางนี้ มาเดินมา อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเอาเข่าหนีบไว้เอาเข่าหนีบไว้แล้วขาก้าวสั้นๆนั่นแหละมามาเร็ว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  เร็วอย่าให้หลุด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  อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด ไปเลย หนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้เอาตรงนี้โอเค มา เร็ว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 หนีบไว้หนีบไว้ โน่นโน่นโน่ต่อข้างหลังต่อข้างหลังเอาเร็วมาเลยมาเลยมาเลย เร็ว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  เร็ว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 อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดลงต่อลงต่อ เร็วแขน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  ทางนี้ทางนี้จะวิ่งกลับไปทางไหนไปต่อข้างหลังทางโน้นโน้นไปต่อแถวฝั่งโน้นค่ะโอเคใครวิ่งกลับมาใครวิ่งกลับมา โน้นไปต่อแถวฝั่งโน้นเราไปฝั่งโน้นไปต่อแถวฝั่งโน้นผมมาทางนี้ต่อฝั่งนี้ขอบคุณแถวนี้นะ เร็ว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 อย่าให้ลงอย่าให้ลงอย่าให้ลงลงค่ะ เร็ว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  นี่นี่ต่อหลังค่ะแล้วมาฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้เลยค่ะเร็ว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 ขาไปเร็วขาไปเร็วอย่าให้ลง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  อย่าให้ลงอย่าให้ลง อย่าให้ลงอย่าให้ลง ใส่ขาให้ด้วยใส่ขาให้ด้วย เร็ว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 อย่าให้ลงอย่าให้ลง เร็ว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 เอาลุกแล้วลุกแล้วเร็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 ว ต่อไปเพื่อนต่อไปเพื่อน นี่นี่นี่ เอากลับบ้านแล้วเร็ว ไอ้ของหลังโน้นของหลังโน้นไปไปเลย เร็วเร็วเร็วส่งเพื่อนส่งเพื่อน เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอาเก่งมากไปเลยไปเลยไปเลย พอหยุด อันนี้เดินยัง เดินยังเดินยังเดินยัง เดินยังเอาไปไปไป อันนี้เดินก่อนเร็ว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  เร็ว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 เอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้ดูเอาให้ได้ แถวตรง ตามระเบียบพัก แถวตรง วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการทรงตัวโดยใช้อุปกรณ์คืออะไรเอ่ย ลูกโป่งเก่งมากไหนใครทำได้ยกมือ โอเคให้ผ่านใครทำไม่ได้เดี๋ยวไปดูในคลิปตัวเองเดี๋ยวจะลงไว้ให้ตอนเย็นไปเปิดดูเองว่าตัวเองทำได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราจะฝึกกิจกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้ทำแถวตรง ตามระเบียบพัก วันนี้เหนื่อยแล้วอากาศร้อนด้วยเดี๋ยวคุณครูจะพอแค่นี้นะครับเพื่อนักเรียนจะได้ หนึ่งเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวแล้วกลับขึ้นไปเรียนข้างบนเหมือนเดิมแถวตรง ตามระเบียบพัก แถวตรง 1 2 3ขอบ สัมภาษณ์หลังเรียนเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อ๋อสนุกขออนุญาตเปิดแมสหน่อยครับ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกแค่ไหนคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะโอเคไหน สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะไหนขอดูหน้าตาสนุกไหมเอาแมสลง สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะโอเคเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้ยินเลย สนุกไหมครับ โอเคตบมือเจงหน่อย